เปิดตัว OPPO Find X สาม Neo และ Lite จัดเต็มหน้าจอ AMOLED ลื่นไหลด้วย Refresh Rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ ชิปเซ็ต Snapdragon แปดหกห้า และ เจ็ดหกห้า จี รองรับ ห้า จี ชาร์จเร็ว หกสิบห้า วัตต์ ในราคาเริ่มต้นประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้น เปิดตัวโทรศัพท์มือถือ OPPO Find X สาม Pro ห้า จี กล้องหลังเทพเซนเซอร์ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เจ็ดหกหก คู่ และมีกล้องไมโครเลนส์ขยาย หกสิบ เท่า มีระบบสีแบบ สิบ บิต มาพร้อมกับ Find X สาม Lite และ Find X สาม Neo สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทาง ไอ ที ในช่วงเย็นในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในพูดข่าว ไอ ที ครับพูดข่าวทีในคลิปนี้มาพูดถึงโทรศัพท์มือถือแบรนด์ Oppo แบบล้วนๆเลยดีกว่าในซีรีส์ของ OPPO Find X สาม Series นะครับ ว่าเอ๊ะมีรุ่นไหนน่าสนใจบ้างเป็นไงบ้าง มาอัปเดตกันครับ แต่ก่อนไปรับชมข่าวสารฝากเพื่อนกดถูกใจกด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่เรามาอัปเดตแบบนี้กันเป็นประจำทุกๆวันครับ มาที่ข่าวแรกครับ นอกเหนือจากโทรศัพท์มือถือ OPPO Find X สาม Pro ที่มีการเปิดตัวไปแล้วนะครับ ก็ยังมีในรุ่นอื่นเพิ่มเติมอีก ไม่ว่าจะเป็น Find X สาม Neo และ Find X สาม Lite ที่มีจุดเด่นด้านของสเปคที่ครบครันในราคาที่จับต้องได้ไม่ยากด้วยสำหรับตัว OPPO Find X สาม Neo จะมาพร้อมกับหน้าจอ AMOLED ขอบโค้ง หกจุดห้า นิ้วมีค่า refresh rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ รองรับการแสดงผลแบบ เอช ดี อาร์ เท็น Plus ภายในขับเคลื่อนด้วยกลุ่มพลัง Snapdragon แปดหกห้า ประกบคู่กับ แรม สิบสอง กิก รอมหน่วยความจำ สองร้อยห้าสิบหก กิก ถือว่าเยอะอยู่นะ แบตเตอรี่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์และชาร์จเร็ว หกสิบห้า วัตต์ SuperVOOC สองจุดศูนย์ ด้านของการถ่ายภาพตัวนี้ให้กล้องหลังมา สี่ ตัวเลนส์หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล เป็นเซ็นเซอร์ของ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เจ็ดหกหก เลนส์ Ultra Wide สิบหก ล้านพิกเซล Telephoto สิบสาม ล้านพิกเซล และ Macro สอง ล้านพิกเซลครับ ถือว่าเป็นโทรศัพท์มือถือหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจไม่น้อยเลย ถัดมาที่อีกรุ่นหนึ่งอย่าง OPPO Find X สาม Lite ทางด้านของตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้ให้ขนาดหน้าจอ หกจุดสี่ นิ้ว Refresh Rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ พร้อมฝาหลังที่มีการไล่เฉดสีที่ดูสวยงามและดูแปลกตาด้วยนะครับ มาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon เจ็ดหกห้า จี ประกบคู่กับ แรม แปด กิก รอมหน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แบตเตอรี่ สี่พันสามร้อย มิลลิแอมป์ รองรับการชาร์จเร็วที่ หกสิบห้า วัตต์ SuperVOOC สองจุดศูนย์ กล้องหลัง สี่ ตัวแบ่งออกเป็นเลนส์หลัก หกสิบสี่ ล้านพิกเซลครับ เลนส์ Ultra Wide แปด ล้าน Macro สอง ล้าน และ Depth Sensor สอง ล้านพิกเซล ซึ่งกล้องตัวนี้เป็นกล้องของ Oppo นะครับ ไม่ใช่ Sony นะสำหรับตัว OPPO Find X Neo เปิดราคาวางจำหน่ายอยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบเก้า ยูโร หรือประมาณ สองหมื่นห้าพันหกร้อย บาทครับ ในขณะที่ OPPO Find X สาม Lite จะอยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบห้า ยูโร หรือประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท อย่างไรก็ดีในขณะนี้ยังไม่มีรายละเอียดของตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นดังกล่าวออกมาว่าจะมาวางขายในประเทศไทยมากมายนักนะครับ ไว้รอใกล้เข้าไทยเมื่อไหร่มาอัปเดตให้ทราบอีกครั้งหนึ่งและแน่นอนว่าราคาจะถูกลงกว่าราคาของยูโรอย่างแน่นอนนะครับ มาต่อที่ข่าวที่ สอง ครับ Oppo ได้มีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือ Oppo Find X สาม ทีเดียว สาม รุ่น ซึ่ง เอ็กซ์ สาม Lite กับ Neo เนี่ยเราได้พูดไปแล้วนะครับ แต่อีกหนึ่งรุ่นที่เราจะคุยถึงก็คือ เอ็กซ์ สาม Pro ห้า จี ครับ อันนี้เป็นตัวท็อป หน้าจอของเขาเป็น AMOLED อัตรา refresh rate ที่สูง การแสดงผลได้ที่ลื่นไหลด้วย กล้องหลังใส่มาจัดแบบเน้นๆ สี่ ตัวครับ และการชาร์จที่เร็วถึง หกสิบห้า วัตต์ คุณสมบัติกันน้ำกันฝุ่นได้ดีมากขึ้น ชูจุดเด่นในเรื่องของ สิบ บิต Full Page นะครับ Color Engine กล้องหลังเป็นของ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เจ็ดหกหก กล้องคู่ และก็เริ่มวางจำหน่าย สามสิบ มีนาคมนี้ครับ Oppo Find X สาม Pro ไฮไลท์เด็ดๆของตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้แน่นอนหน้าจอสดและ หกจุดเจ็ด นิ้ว ขนาดกำลังดี ความละเอียดของหน้าจอเป็น Quad เอช ดี Plus Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ แบบ Dynamic ด้วย ที่จะมีการปรับเปลี่ยนให้สัมพันธ์กับคอนเทนต์ที่เราเลือกโดยอัตโนมัตินะครับ ปรับความสว่างได้ละเอียดยิบเลยถึง แปดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ระดับ ครอบทับด้วยกระจก Gorilla Glass ห้า สุดแข็งแกร่ง รองรับการแสดงผลแบบ เอช ดี อาร์ เท็น Plus การันตีคุณภาพด้วยคะแนน A plus จาก DisplayMate ตัวเครื่องบางเบาและดูพรีเมียมสุดๆ เพราะเขาหนาเพียงแค่ แปดจุดสาม มิลลิเมตร น้ำหนักเพียงแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม กรัมเท่านั้น วัสดุฝาหลังกระบวนการผลิตที่ซับซ้อนเป็นกระจกที่ขึ้นรูปเป็นชิ้นเดียวกันด้วยนะครับ Find X สาม Pro รองรับสีทั้งหมดถึง สิบ บิต เป็นมาตรฐานที่ใช้ในอุตสาหกรรมภาพยนตร์ครับ ทั้งภาพนิ่งและวิดีโอเลย ตลอดไปจนถึงการถอดรหัสไฟล์และการแสดงผลบนหน้าจอที่มีเฉดสีที่กว้างถึง หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด พันล้านสี ใกล้เคียงกับดวงตามนุษย์เวลามองเห็นในโลกแห่งความเป็นจริงครับ แน่นอนว่าเจ้าตัว Find X สาม Pro เป็นสมาร์ทโฟนระดับ High-End จะมาพร้อมกับชิปเซ็ตตัวแรงอย่าง Snapdragon แปดแปดแปด แรม สิบสอง กิก มาตรฐานใหม่ รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก มาตรฐาน ยู เอฟ เอส สามจุดหนึ่ง แบตเตอรี่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว หกสิบห้า วัตต์ เท่าๆกับตัว Find X สาม Neo ซึ่งชาร์จกำลังได้ที่ ศูนย์ ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ภายในเวลาเพียงแค่ สิบ นาทีเท่านั้นนะครับ และชาร์จไร้สายก็เร็ว สามสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในเวลาเพียงแค่ สิบ นาทีเช่นเดียวกันครับ กล้อง Ultra Wide ตัวนี้จัดมาเต็มด้วยความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล เทียบเท่ากับกล้องเลนส์หลัก ซึ่งเป็นเซนเซอร์ของ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เจ็ดหกหก เหมือนกันนะครับ แถมยังรองรับการโฟกัสระยะใกล้ในตัว และมีการนำเลนส์ Freeform เข้ามาแก้ไขความผิดพลาดในความเพี้ยนของภาพด้วย บอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยเด็ดมากๆเลยนะครับในกล้อง Ultra Wide และในกล้องมาโครก็เด็ดไม่น้อยครับ ตัวนี้จะมีไมโครเลนส์ที่มีกำลังขยายถึง หกสิบ เท่าให้ความละเอียด ห้า ล้านพิกเซล ในการใช้งานจะแยกต่างหากนะครับ พร้อมกับการมีวงแหวนไฟแฟลชต่างหากของตัวเองนะครับ เรียกว่าวงแหวนเวทหรือเปล่า เวลาซูมเนี่ย ซูมได้ใกล้มาก สามารถซูมไปถึงผิวหนังของเราได้เลยนะครับ ซูม optical ได้ถึง ยี่สิบ เท่า แล้วก็ซูมไฮบริดได้ถึง ห้า เท่าเลยทีเดียวครับ ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ เขายังมี เอ ไอ Scene ด้วยในการจำแนกซีน แล้วก็ปรับแต่งสีภาพต่างๆ ให้ดูสมจริงมากขึ้นการบันทึกภาพก็รองรับการบันทึกแบบ RAW File Plus สิบ บิต ตอบโจทย์สำหรับสายคอนเทนต์ถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค สิบ บิต ได้ด้วยนะครับ โดยรวมถือว่าดีมากในเรื่องของกล้องนะครับ เขาเป็นจุดเด่นที่น่าสนใจมากๆเลยทีเดียว ก็ถือว่าเป็นโทรศัพท์มือถือหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจ ในส่วนของราคาตอนนี้เนี่ยมีการคาดการณ์ว่าจะเปิดตัวอยู่ที่ประมาณในต่างประเทศคือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ยูโร หรือประมาณ สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ซึ่งถ้าเข้ามาวางขายในไทยคาดว่าราคาจะถูกลงกว่านี้นะครับถ้าให้ผมเดาเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ เดานะ อันนี้เดา ประมาณ สามหมื่น กว่าแน่นอน เพราะเขาไม่น่าจะเปิดราคาที่ต่ำกว่า สามหมื่น แล้วตอนนี้เขามีโปรจองด้วยนะครับ ใครที่สนใจก็ไปจองกันได้ ก็จะได้รับของแถมเป็นทั้งเคส แท่นชาร์จ AirVOOC นะครับ แล้วก็หูฟัง Enco X แล้วก็ Premium Card ด้วย ถือว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ของตัวโทรศัพท์มือถือระดับ high-end ที่น่าสนใจไม่น้อยเลยครับ และนี่แหละครับก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่มาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ แล้วก็นิ้วเราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดไลค์กันได้นะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนกับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย